ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกับบรรดาลูกหลานตามเคย แต่ถ้าว่าก็ขอต่อเรื่องราวของมโหสถจะได้ไม่เนิ่นช้า เมื่อมโหสถกราบทูลพระราชาตามที่กล่าวมาวันก่อนนั้น ว่าบิดา กับมารดาบิดากับลูกเนี่ยใครจะดีกว่าเสมอไปจริงไหม ขอย้อนสักนิดดีกว่า ว่าพระราชา เมื่อถามมโหสถมโหสถจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ เหตุเจนไหนเหตุไรจึงทรงรับสั่งดังนั้น เมื่อกี้นี้พระองค์ทรงตรัสว่าบิดาย่อมสำคัญกว่าบุตร บิดาย่อมสำคัญกว่าบุตรเสมอไปไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะ ถ้าพระราชดำรัสนั้นเป็นความจริง ลาก็หาความสำคัญกว่าม้าไม่อามาสดรไม่ ขอพระองค์จงรับลานี้ไว้ถ้าม้าสดรมีความสำคัญสำคัญกว่า ก็ขอให้พระองค์ทรงรับม้าสดรไว้ นี่หมายความว่าตอนนี้ตอนที่บัณฑิตหัวเราะเยาะน่ะ พระราชาเสียใจเพราะต้องการม้าสดร แต่ว่าพระราชาเขาถามว่าลาราคาตัวเท่าไรท่านบอกว่าไปกหาปณะ ถามม้าสดรราคาเท่าไรพระราชาบอกตีราคาไม่ได้ เขาจึงได้แก้ปัญหาว่าเมื่อกี้นี้บัณฑิตของพระองค์ ซึ่งไม่รู้เหตุไม่รู้ผลเป็นคนโง่ขนาดนั้นนี่เด็กอายุเจ็ดขวบนั้นล่อไอ้เฒ่าหัวงูเข้าไปแล้ว ไอ้เฒ่าหัวงูแล้วว่าเฒ่าสารพัดพิษอย่างนี้นะลูกหลานที่รักอย่าคบไว้นะ บัณฑิตแปลว่าคนฉลาดแปลว่าคนมีปัญญา แต่ว่าบัณฑิตสี่บัณฑิตที่หาค่าในด้านปัญญาไม่ได้เลย บัณฑิตเขาองค์พากันปรบมือหัวเราะเยาะข้าพระพุทธเจ้าว่าโอ๋หนอ พระราชาไปได้บัณฑิตเหล่านี้มาจากไหน ช่างไม่มีช่างมีปัญญาดีจริงๆนี่เขาเยาะเขาเย้ย เขาเยาะว่าพระราชาโง่ เอาคนโง่ๆเข้ามาในพระราชฐาน จะมีประโยชน์อะไรเขาว่าอย่างนั้น เพราะภายในโลกรักนะ เป็นหวัด ในตอนนี้มโหสถได้ขยายความต่อไปและกราบทูลว่า ขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ถ้าพระองค์สำคัญว่าบิดาประเสริฐกว่าบุตร ลาตัวนี้ก็ประเสริฐกว่ามาสดร เพราะว่าลาเป็นแม่เป็นพ่อของมาสดร ขอพระองค์จงรับพระราชบิดาของข้าขอขอขอพระองค์จงรับบิดาของข้าพระพุทธเจ้าไว้เถิดพระเจ้าข้า เพราะว่าบิดาประเสริฐกว่าบุตร แต่ถ้าบุตรประเสริฐกว่าบิดาก็ขอได้โปรดรับข้าพระพุทธเจ้าไว้เอาละสิ นี่มันเป็นปัญหาที่เราคิดกันไม่ถึงนะลูกหลานที่รัก ฟังไว้ดีมีประโยชน์ และลูกหลานก็ต้องจำลูกหลานจงคิดด้วย ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชเดชทรงสดับคำคมคายของมโหสถดังนั้น ก็ทรงโสมนัสขึ้นยินดี ราชบริษัทคือบรรดาประชาชนที่ประชุมกันที่นั่นก็พากันแซ่ซ้องสาธุการสรรเสริญมโหสถ ว่ามโหสถบัณฑิตพูดถูกต้อง นี่จำมันนะลูกหลานที่รัก ทีหลังถ้าโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อย่าดูถูกเด็ก เด็กๆถ้าเขามีปัญญาเราก็ควรจะยอมรับนับถือ ราชบริษัทก็พากันสรรเสริญว่ามโหสถนี่พูดถูกต้องมีเหตุมีผล เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องเข้าทั่วซึ่งทั่วปราสาท บัณฑิตทั้งสี่คนพากันมีสีหน้าซีดเผือดซบเซาไปตามๆกัน นี่โดนเจ้าเฒ่าหัวงูหรือเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ โดนปัญญาช้างสารกระทืบเขาแล้วเห็นไหมกระทืบด้วยปัญญานะ การที่มโหสถบัณฑิตกราบทูลพระราชาดังนั้นก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นการดูถูกพระบิดามารดา แต่ได้ว่าเป็นการกราบทูลเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จึงแก้ให้เป็นหาปัญหาอีกฝ่ายหนึ่งจำนนไปด้วยความโง่ของตน นี่สำหรับฝ่ายพระเจ้าวิเทหราช ทรงมีพระทัยผ่องใส ดีใจ แสดงถึงความโสมนัสและพอพระทัยมโหสถมาก จึงได้จับพระเต้าทองคำพระเต้าทองคำในความจริงก็เป็นคนโทคล้ายๆกับตอนกระลูกน้ำเต้า เขาทำในทองคำ ทรงจับพระเจ้าทองคำเต็มไปด้วยน้ำหลั่งลงในมือของสิริวัฒนทกะเศรษฐีผู้เป็นบิดาแล้วตรัสว่า ท่านเศรษฐีจงปกครองปาจีนยวมัจจคามทั้งหมดเถิด อันนี้เป็นพิธีของพราหมณ์ลูกหลาน พิธีของพราหมณ์นะถ้าเขาจะให้อะไรกันแล้วก็ให้ฝ่ายหนึ่งแบฝ่ายหนึ่งแบมือมา แล้วก็ราดน้ำลงไปในมือแสดงการให้การจะแต่งงานขอลูกสาวขอทรัพย์ขอสิ่งก็เหมือนกัน ถ้าเขาจะมอบให้ก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบมือมาแล้วก็ราดน้ำไปในมือ ฉะนั้นพิธีตรวจน้ำของเราในความจริงในพระพุทธศาสนาไม่ได้ใช้น้ำแต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารท่านทำเป็นองค์แรก ติดแบบของพราหมณ์จะได้ใช้น้ำเวลานี้เราก็เลยใช้น้ำไปตามๆกันฮะ เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปจบลงตรงไหนอ่ะ บอกว่าจงปกครองปาจียมัตคามทั้งหมดเถิด เป็นว่าให้พ่อเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด หรือว่าความนั้นหรือว่าปกครองรัฐรัฐนั้น แล้วพระราชนพระราชาก็ทรงพระราชทานเครื่องประดับส่งให้แก่นางสุมนเทวี เพราะว่าถ้าเป็นภรรยาของผู้ปกครองรัฐหรือว่าแคว้นที่ขึ้นกับพระองค์ ก็ถือว่าเป็นพระราชาน้อยๆสำหรับสุมนเทวีผู้เป็นมารดาของมโหสถก็ต้องเป็นพระราชินีน้อยๆเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวก่อน แล้วก็กลับทรงเลื่อมใสในในปัญหานะชอบใจในปัญหาลา จึงตรัสกับท่านเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี เราขอมโหสถรับไว้เป็นราชบุตรของเรา ท่านจะขัดข้องหรือไม่ ท่านเศรษฐีทูลคัดค้านว่าข้าแต่พระองค์ มโหสถลูกชายของข้าพระองค์นี้ยังเป็นเด็กมากนัก อายุเพียงเจ็ดปีแม่เด็กอายุเจ็ดปีนะ น้ำนมยังไม่หมดจากปาก ถ้าพระองค์ เอาไว้เมื่อเธอเป็นผู้ถ้าหากว่าพระองค์จะทรงรับไว้เธอเธอเป็นผู้ใหญ่เสียก่อน ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าอยากผลพระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะนำมาอยู่ในพระราชสำนัก เห็นจะสมควรกว่าพระเจ้าค่ะ เพราะเวลานี้เด็กมากเกินไป เพราะเด็กๆอาจจะมีความเข้าใจผิดจะซุกจะซน จะเป็นเหตุให้ผิดพระราชประเพณีอาจจะมีโทษได้ พระราชาตรัสว่าข้อนั้นท่านอย่าวิตก ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าไม่ต้องเป็นห่วงใยมโหสถ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่ามโหสถไม่ได้อยู่ในฐานะ ราชองครักษ์ มโหสถไม่อยู่ในในฐานะ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ มหาดเล็กหรือคนรับใช้ มโหสถนี่อยู่ในฐานะที่เป็นบุตรของฉัน ฉันขอรับมโหสถเป็นบุตรของฉันนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ฉันพอใจที่จะเลี้ยงลูกของฉันได้ ท่านจงพากันกลับไปเถิดอย่าห่วงเลยเวลานี้ถือว่ามโหสถไม่ใช่ลูกของท่านแล้วเป็นลูกของฉันเอาละสิ เอาละสิเรื่องของพระราชาสมัยนั้นเนี่ย กับพระราชาสมัยนี้ไม่เหมือนกัน เป็นอันว่าพระราชาต้องการที่อย่างหนึ่งทำยังไงยังไง เศรษฐีก็ต้องให้ แล้วก็ไม่ต้องการไปกักไปขังเอาไปลงโทษต้องการให้มาเป็นพระราชโอรส ฟังเรื่องต่อไป เศรษฐีกราบถวายบังคมพระราชาแล้ว ทรงแล้วก็เข้าไปตรงเข้าไปสวมกอดมโหสถ ให้นอน นอนแนบบนอก จุมพิษที่ศีรษะคือจูบที่หัว แล้วก็ให้โอวาทว่าพ่อมโหสถลูกรัก พ่อรักเจ้าเหมือนกับดวงใจของพ่อ ตั้งแต่นี้ต่อไปพ่อจงรับราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยไม่ประมาทคือว่าอย่าประมาทอย่าตีเสมออย่านึกว่าตัวเป็นผู้วิเศษ สำหรับมโหสถได้รับโอวาทของบิดาแล้วกล่าวว่าคุณพ่อคุณพ่ออย่าตั้งอย่าวิตกห่วงใยไปเลยเชิญคุณพ่อกลับบ้านเถิดครับ ผมสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ เมื่อท่านมหาเศรษฐีกลับไปแล้วพระราชาได้ถามมโหสถ ว่าพ่อบัณฑิต จะเป็นข้าหลวงเรือนในหรือว่าเป็นข้าหลวงเรือนนอก เข้าเรือนในกับเรือนนอกไอเรือนในนี่ก็อยู่ในเขตพระราชฐานจริงๆอยู่ในรั้วในวังถ้าเรือนนอกก็อยู่นอกรั้วนอกวังแต่ว่าเข้าเฝ้าได้ทุกวัน มโหสถก็มาคิดว่าตนมีเพื่อนเด็กๆมากมาเด็กๆตั้งพันคน ควรจะเป็นข้าหลวงเรือนนอกเรือนนอกดีกว่าจึงกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นข้าหลวงเรือนนอกพระเจ้าค่ะ นี่ลูกหลานที่รักเห็นความฉลาดของมโหสถไหมไม่เคยเข้าพระราชวังเลย แต่เขาก็มีความรู้ชัดว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่ว นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญขอลูกหลานจงจำ ฟังและจงใช้ความคิดพูดกับใครแล้วอย่ารับฟังเฉยๆใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยหาเหตุหาผล คนที่ดีเนี่ยเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ใช่คนทำลายชาติ คนทำลายชาติเขาดีแล้วก็ยุให้รำทำให้รั่วมีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นใหญ่เป็นโต พอมาเข้ามาบริหารประเทศบริหารจังหวัดบริหารตำบลบริหารหมู่บ้านบริหารบ้านเขาแล้ว คนประเภทนี้สร้างความเดือดร้อนทุกจุด คนโง่ประเภทนี้ของบรรดาลูกหลานที่รักจงอย่ารับฟังอย่ายอมรับนับถือ อย่าคบหาสมาคม เพราะว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าคบคนพาลเรามีสันดานชั่วมีแต่ความเดือดร้อน คบบัณฑิตเราจะมีความสุข และจงบูชาคือยอมรับนับถือคนดีที่ควรแก่การบูชา ต่อไปคุยกันต่อไปพระราชาทรงรับมโหสถ ไว้เป็นข้าหลวงเรือนนอก แล้วก็พระราชทานเคหสถานพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พระราชทานให้ตลอดจนถึงเพื่อนเด็กๆของมโหสถทั้งพันคนก็ให้ด้วยเครื่องประดับประดาแต่งตัวสวยหรู มโหสถรับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ได้อยู่เป็นผาสุกสำราญตลอดมา ต่อมาพระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชประสงค์จะลองปัญญามโหสถต่อไป ปรากฏว่าในเวลานั้น ที่ริมน้ำโศกสะโปกรณี ซึ่งอยู่ทางทิศทักษิณของพระนคร มีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่ง บนต้นตาลนี้มีรังกาแล้วก็มีแก้วมณีอยู่ในรัง เงาของแก้วมณีได้ฉายลงไปในสระโปกรณี บรรดามหาชนได้นำความทั้งกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ บัดนี้แก้วมณีปรากฏว่ามีในสระโปกรณีดวงหนึ่งพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสเรียกเสนกมาถามว่าถ้าอาจารย์ไม่ลองอาจารย์เก่านะ ตอนนี้พิสูจน์กันแล้วว่าใครจะแน่ไม่แน่ ว่าท่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์เสนก ท่านเท่าสารพัดพิษ ท่านมีจิตริษยานี่พ่อว่านะปู่ว่าเอง ท่านได้ว่าท่านอาจารย์เสนกพระราชานะจะมีความรู้สึกอัดอั้นตันใจ ชอบใจไม่ชอบใจใครก็ต้องวางอุเบกขา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าหากว่า ไปตั้งท่าตั้งทางไปตำหนิตีเตียนเขาเข้าแล้วก็มันก็เกิดโทษ เขาจะหาว่าพระราชาไม่ทรงทศพิธราชธรรม ต้องหวานอมขมกลืนอยู่ตลอดเวลา พระราชาจึงเรียกเถนกมาถามว่าท่านอาจารย์เสนก ผู้มามีคนเขามาบอกว่าในสระโปกรณีนี่มีแก้วมณีดวงหนึ่ง เราจะเอาแก้วมณีขึ้นมาได้ยังไง ท่านอาจารย์เสนกจึงได้กราบทูลไปอย่างโง่ๆว่า ควรแยกคนวิทน้ำในสระให้แห้ง แล้วก็จึงจะได้แก้วมณีมา เอาละสิ เนี่ยอาจารย์โง่ๆแบบนี้นะ ก็เหมือนกับบางคนบางคนที่เขาเคยทำลายชาติ ที่ชาวต่างชาติเข้ามาสร้างเครื่องอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์กับประเทศไทยก็สั่งให้เขารื้อไปเสีย เงินทั้งหลายที่มันหลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศช่วยด้านการเศรษฐกิจ ก็ทำลายเสีย ทรัพย์สินพยากรที่คนจะได้ภาษีก่อนก็ทำลายเสีย จนประเทศไทยเราย่อยยับคนประเภทนั้นก็เช่นกับสานกบัณฑิตนี่แหละ แต่ว่าในการนี้คนประเภทนี้ปรากฏมาเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เพราะว่าคนสมัยนั้นคงยังโง่อยู่ โน่นไม่ใช่หลายสิบปีนะหลายร้อยปีนะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นมันมีอยู่ว่าคนเร็วๆอย่างนี้มีอยู่ ที่ประเทศชาติเราต้องแต่ทำลายไปก็เพราะคนจังไรประเภทนี้นั่นแหละ มีแต่อารมณ์อิจฉาริษยาอยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากมีความร่ำรวยอยากจะรวบอำนาจของประเทศ แล้วค่อยติคนนั้นค่อยว่าคนนี้ ที่จังหวัด กรุงศรีอยุธยาเราต้องแตกถึงสองครั้งก็เป็นคนที่มีใจออกห่างไม่มีความรักประเทศชาติอย่างนี้ มันก็คนโง่ๆแบบสนเสนกนี่แหละ โง่แต่ว่าอวดโง่ เขาเรียกว่าโง่แล้วก็แกมหยิ่งฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักจงเอาอย่างนี้ เล่ากันต่อไปพระราชา จึงทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น เราขอมอบภาระหน้าที่นี้ขอให้ท่านเป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์ ขอท่านอาจารย์จงไปเอาแก้วมณีในสระมาให้ได้ ถ้าอาจารย์เสนกได้เกณฑ์ผู้คนเป็นมากช่วยกันวิทน้ำแล้วก็โกยโคลนออกจากสระโปกขรณีจนแห้งหมด ก็ไม่เห็นแก้วมณี พอน้ำไหลเข้าไปเต็มสระตามเดิม แสงแก้วมณีก็ปรากฏขึ้นอีก ท่านเสนกก็เกณฑ์ให้คนขุดลงไปอีก วิทน้ำแล้วก็ขุด ขุดเอาแก้วมณีให้ได้ว่าไอ้แก้วมณีนี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ย วิทน้ำจนแห้งไม่เห็นแก้วมณีก็ขุดสระให้ลึกลงไปว่ามันดีไม่ดีมันจะอยู่ใต้ดินแสงมันจะสะท้อนขึ้นมา ทำอย่างนี้ก็ไม่พบแก้วมณี เป็นอันว่าเจ้าเสนกเฒ่าสารพัดพิษคนจังไรคนนี้หมดปัญญา นี่เวลาติเขาน่ะติได้นะแต่เวลาบริหารเขาเองก็ใช้อะไรไม่ได้เลย คนอย่างนี้นำเข้ามาบริหารประเทศก็บรรลัยหมด ติอย่างน้นติอย่างนี้ติปัญญาของมโหสถ แต่ตัวทำเองก็หมดความสามารถ ดีไม่ดีก็เผาบ้านเผาเมืองให้พินาศทำความพินาศทำกำลังใจของคนไทยให้หมดไป ทรัพย์สินทั้งหลายที่จะพึงได้ก็พลอยย่อยยับคนไทยคนไทยจนไปทั้งเมืองก็ได้ ระวังนะถ้าลูกหลานจะเลือกใครเข้าไปบริหารประเทศแล้วก็ดูคนแบบเสนกไม่อยากคบเป็นอันขาด ฝ่ายเสนกหมดปัญญาจึงได้กราบทูลพระราชาว่าเดขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าเกณฑ์คนให้วิทน้ำในสระ จนแห้งคนหาแก้วมณีก็ไม่พบพระพุทธเจ้าค่ะ นี่ ตอนนี้พระราชาจึงตรัสเรียกมโหสถมา แล้วก็ทรงตรัสว่านี่แน่มโหสถลูกรัก แก้วมณีดวงหนึ่งอยู่ที่สระโปกขรณี อาจารย์เสนกเกณฑ์คนไปวิทน้ำจนแห้งก็หาไม่พบ แต่ว่าพอน้ำเต็มสระ แสงแก้วมณีก็ปรากฏ เจ้าสามารถจะนำแก้วมณีดวงนี้มาได้หรือไม่ลูกรัก เพราะว่าท่านเรียกเป็นลูกนะท่านให้เป็นลูกนี่ มโหสถบัณฑิตจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะไปพิจารณาดูก่อน เห็นว่าคงไม่เหลือความสามารถที่นำมาได้พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ทรงมีคำสั่ง ทรงฟังแล้วก็ดีพระทัยจึงได้ดำริว่าจะต้องไปดูปัญญาของมโหสถในวันนี้อีก ดูทีละว่าเธอจะทำมายังไงจะเอามันได้หรือไม่ได้ แล้วก็เสด็จไปที่สระโปกขรณีพร้อมด้วยข้าราชบริพาร ฝ่ายอาจารย์ทั้งสี่นั้นก็ตามไปด้วยตั้งใจจะไปนั่งหัวเราะเยาะมโหสถ ว่าจนตัวทำวิทน้ำจนหมดเอาโคลนขึ้นมาจนหมดขุดลงไปอีกมันเจอยังไม่เจอแก้วมณี คราวนี้เราได้ทีจะเยาะเย้ยมโหสถให้เต็มที่ที่นี่ว่าเราไว้ มโหสถยืนที่ฝั่ง พิจารณาดูแสงแก้วมณีที่ปรากฏในสระแล้ว ก็แหงนเข้าไปดูบนต้นตาล รู้แน่ว่าแก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระ ความจริงแก้วมณีอยู่บนต้นตาล จึงได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ แก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระโปกขรณีนี้พระเจ้าค่ะเอาสิ เห็นแสงอยู่ในสระแต่ว่าบอกว่าแก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระ อาจารย์ทั้งหกก็หาตึง คิดว่าคนนี้แน่แล้วมโหสถแพ้เราแล้ว พระราชาก็ทรงสงบพระอารมณ์ทรงขันติ อดทน นั่นจึงได้ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นมโหสถแก้วมณี ในสระไม่มีไม่ใช่เลย แก้วมณีนี้ไม่ได้อยู่ในสระใช่ใช่ไหมมโหสถก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ ความจริงแก้วมณีถ้าความจริงมโหสถจะไปสูจน์ให้เห็นความจริง จึงให้คนนำภาชนะใส่น้ำมาจนเต็มแล้ว เอาไปตรงที่แสงแก้วมณี แสงแก้วมณีก็ปรากฏในภาชนะนั้น มโหสถจึงกราบทูลกับพระราชาว่าขอพระองค์จงทอดพระเนตร แก้วมณีหาได้ปรากฏในสระไม่แต่ว่าปรากฏในภาชนะนี้พระเจ้าค่ะเอาละสิ แก้วมณีย่องอยู่ในขันน้ำอีกแล้ว พระราชาจึงรับสั่งถามว่าเจ้าบัณฑิต ลูกรัก ถ้าอย่างนั้นแก้วมณีอยู่ที่ไหน มโหสถได้กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ แก้วมณีปรากฏอยู่ในสระโปกรณีนี้บ้าง นั่นว่าแก้วแสงแก้วมณีที่ปรากฏอยู่ในสระโปกรณีนี้บ้าง แล้วก็แสงแก้วมณีปรากฏในภาชนะบ้าง จึงเป็นว่าแก้วมณีไม่มีอยู่ในสระโปกรณีแน่ แก้วมณีนี้ต้องอยู่บนต้นตาลขอพระองค์ได้ทรงให้ราชบุรุษ ขึ้นไปนำลงมาเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เสียจันยิ้ม มาเสร็จ ไม่มีทาง แก้วมณีอยู่บนต้นตาลแต่ว่ามีแสงในสระมีแสงในขัน มันจะเกิดเป็นความมหัศจรรย์นั่นหมายความว่าแก้วมณีจนจะมาจากสิ่งปาฏิหาริย์ที่ปรากฏขึ้นนี่เป็นการเดาของเขานะ ไอ้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษนี่แม่มันน่าเบื่อนะหลานลูกๆหลานที่รักช่างเถอะเล่ากันต่อไป พระราชาตรัสให้ราชบุรุษที่ชำนาญในการขึ้นต้นตาลขึ้นไปดูเพื่อรู้แน่ ประเดี๋ยวก็รู้กันว่าใครจะแน่หรือไม่แน่ ราชบุรุษขึ้นไปบนยอดตาล แล้วก็พบแก้วมณีอยู่ในรังกา จึงได้นำมาส่งให้มโหสถ มโหสถรับแก้วมณีแล้วก็นำไปถวาย ที่พระหัตถ์ของพระราชา มหาชนนี่คอยอยู่ในที่นั้นต่างก็แซ่แซ่ส่งสาธุการสรรเสริญมโหสถ แล้วก็ด่าว่าตาเสนกอาจารย์ทั้งสาม ต่างๆนานาหาว่าไอ้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษไม่มีความคิดที่เอาแก้วมณีไม่ได้ แล้วก็แถมยังเยาะเย้ยมโหสถซึ่งเป็นเด็กกว่ามีอายุเพียงเจ็ดปี เล่นเอาอีเฒ่าตาเฒ่ากาลีนี่หน้าซีดหน้าเสียว เขาบอกว่าอีตาเสนกบัณฑิตก็ดีแล้วและเพื่อนๆก็ดีมันเป็นบัณฑิตเก้นี่ว่างั้น เกณฑ์คนในวิทน้ำเสียแรงเปล่าไร้ประโยชน์ไม่ได้อะไร สู้มโหสถบัณฑิตซึ่งเป็นเด็กเด็กเพียงอายุเจ็ดปีก็ไม่ได้ จำไว้ในลูกหลานที่รักแต่ว่ามโหสถ เห็นคำนามอาจารย์ต่างๆมโหสถก็เฉยวางเฉย คิดว่าเรื่องของเขาเรื่องของเรามีเท่านี้ ต่อมาพระราชาก็ทรงโสมนัสคือดีใจมาก ทรงพระราชทานสร้อยมุกดา และเครื่องประดับพระศอเครื่องประดับคอของพระองค์ให้แก่มโหสถโอ้โหอย่างนี้อาจารย์ทั้งสี่ก็ โอ้โหมากสิ แล้วก็ทรงพระราชทานกำไลมุกดาแก่บรรดาพวกเด็กๆที่บริเป็นบริวารพันคน อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รัก เรื่องมโหสถบัณฑิตนานกว่าจะจบ สำหรับวันนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้การใช้ปัญญานะลูกหลานที่รักมีความสำคัญ แล้วก็จงอย่าประมาทคน เขาบอกไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าเพิ่งข้าม ถ้าบังเอิญเห็นใครเขามีความโง่เขลาเบาปัญญาแก่ตนก็ดี มีฐานะไม่เสมอตนก็ดีขอลูกหลานที่รัก จงเว้นจากการดูถูกดูหมิ่น แต่ก็มีจิตคิดเมตตาว่าเขากับเราเป็นเพื่อนที่รักกัน เรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด เขาก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะไปเยาะเย้ยเขา เราจะทำลายเขา จะแกล้งแกล้งเขาอันนี้เป็นของไม่ควรดีไม่ดีวันหนึ่งข้างหน้า เขาอาจจะมีบุญวาสนาบารมี ทำตนให้เป็นคนดีสามารถจะบริหารประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยให้มีความสุขขึ้นมาก็ได้ ยงจะทำตนเหมือนว่าคนทางจังไร ที่มีตัวอย่างมันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงเทพแล้วนี่คนดี คนอัปรีประเภทนี้เห็นได้ประโยชน์ส่วนตน ทำลายบรรดาประชาชนเพื่อความสุขส่วนตนโดยเฉพาะ เอาล่ะสำหรับวันนี้หวังว่าลูกหลานที่รัก คงจะมีคติเกิดจากปัญญาขึ้นไปมากสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแก่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี